ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะสิมาตำกล้วยค่ะ นี่กล้วยเลยค่ะนี่กล้วยน้อยใหญ่ๆสิกล้วยหักมุกค่ะ
ไปหาหมวกอยู่สวน
กล้วยนี่กล้วยหักมุกอยู่สวนนี่แหละค่ะปลูกไว้แล้วค่ะนี่เครือใหญ่ส่วนหนึ่งก็ตำมะเมิดดอกตำมื้อนี้ก็สิตำกินแค่สองหน่วยกับพ่อเพราะว่าตำมะเมิดส่วนที่เหลือก็สิโบมเริ่มตำเลยเนาะเสียเวลาเนาะฟ้าวฟ้าว
ตำตำตำ
เดี๋ยวหนูหั่นตะไคร้ให้นะแม่
ปลา กกคือใหญ่แต่
แล้วที่ปาดเอาจากสองหน่วยเนาะ
ปลาสองหน่วยฝานไว้ทาเลย
เออสองหน่วยเนาะเดี๋ยวสิช่วยกัน
อ่ะเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุง ง่ายๆค่ะปลาแดก ปลาแดกน้ำปลา ชูรสนี่นี่นี่ชูรสค่ะชูรสน้ำตาล
ชูรสน้ำตาลเกลือ
ฝานเปลือกออกจักหน่อย
เกลือน้ำแล้วก็บักพริกแห้งต้องใส่บักพริกแห้งเด้ค่ะเพราะว่าบักพริกแห้งมันสิหอมคันตำกล้วยนี่ต้องใส่บักพริกแห้ง บักพริกสดจังสินี่ตำบ่ค่อยแซ่บ นี่พริกสดจังสิ
มันสีเขียว
มันสิขิว
พริกแห้งมันสิหอมดี
เออพอตำพอดีเลยเนาะ
อืมพอดีเลย
เอาเกลือ โอ้นี่ค่ะนี่ขาดบ่ได้เลยบักย่อมค่ะเพราะว่ากล้วยมีรสฝาด โอ้ยเริ่มเริ่มค่ะขาดบ่ได้นี่ บักเขือคืน
เขียขึ้น
บักเขียคืนนั่นละบักเขียบักเขีย เอาเลือกหน่วยสุกนะค่ะมันสิแซ่บ
อ๋อตำตำตำพริกแล้วไป
บ่ได้ตำ
ตำแล้วแล้วจะฝานกล้วยให้ ฝานตะไคร้ได้ล่ะ
จ้ะ
ฝานตะไคร้มาใส่
บักพริกอย่าใส่หลายเด้อค่ะแค่แค่สาม
อืมนั่นล่ะ
สามเม็ดกับพ่อเพราะว่าบักพริกนี่ก็ได้จากสวนบักพริกแห้งตากเก็บไว้ ใส่แค่สามเพราะว่าตะไคร้นี่ก็มีรสเผ็ดอยู่แล้ว
แม่น
ใส่หลายก็ได้
เอาตะไคร้มาใส่ลูก
ซอยตะไคร้ได้ไป ตะไคร้ซอยเป็นชิ้นบางๆแล้วค่ะอย่าเป็นชิ้นใหญ่เพราะว่าเราต้องตำให้มันแหลกๆละเอียด ใส่แค่ขาหกหัวก็ได้ค่ะตะไคร้
แต่มันก็แซ่บตัวตะไคร้
ตำเมียงตะไคร้ก็แซ่บแล้วค่ะกินกับใบ ผักอีเลิศ
กินกับกล้วย
ใบอันผักอีเลิศแล้วนี่ผักเกษตรอ่อนหน่วยผักเกษตรอ่อน
หนูเคยกินอยู่แม่แม่ตำให้หนูกินครั้งนั้นแม่ให้
อ่ะแม่ฝานกล้วยได้ไปบัดนี้
มันจะมีกลับเป็นกล้วย
เอาแล้วเนาะ กล้วยนี่ต้องฝานเปียมันออกเพราะว่าเปียมันแข็ง เนี่ยเอาแต่จะอันทางในมันนี่ให้มันติดแน่จักหน่อยบ่ให้มันอันเหมือดดอก
ตำละเอียดเราเด้อค่ะใส่บักย่อมเลย บักย่อมกับบักย่อมอ่อนเนี่ยบ่เอาหน่วยสุกปานใดดอก หน่วยสุกมันสิเละแหมต้องเอาหน่วยสุ่มๆ เพราะว่ากล้วยมันมีรสฝาดฝาดไปตัดกับส้มนี่สิพอดีสิแซ่บ
ดีเอาเคี้ยวขึ้นอีก
บักเขียคืนก็ใส่ยังค่อยใส่ที่หลัง
เออก็ใช้ที่หลังกัน
เพิ่มสีสันกับใส่คืนน้ำ มันสิกบรสชาติมันสิพอดีมันสิแซ่บมันสินัว
โอ้กล้วยน้อยใหญ่ดีเนาะ
บักย่อมนี่ก็สิประมาณสองกรัมเลยค่ะกล้วยสองหน่วย บักย่อมสองกรัม
เดี๋ยวขึ้นเด
นี่เฮ็ดชิ้นขนาดนี้ค่ะชิ้น
เดี๋ยวสิฝานไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไปตำใส่ที่หลัง ขึ้น
อันนี้ตะไคร้
ระวังตาน้ำด้วยค่ะว่าหันกระเด็นแล้ว
<laughs>
เอาครกหน่วยใหญ่ก็ตำดีตำง่ายแหลกเร็วกับบักย่อมนี่ว่าต้องตำแหลกค่ะก็ค่ะตำข้อคุกคิก
มันค่อยมีเนื้อติดเหรอแม่
แม่นเราก็เลือกบักย่อมอ่อนแน่บ่ต้องเอาแก่แน่เพราะว่ามันสิมันสมอยู่แต่ว่าบ่เอาที่มันสมแห้งปานใดแหมสิได้กินแซ่บกิน
เดี๋ยวคืนมาต่อในมันใส่
นี่ค่ะกล้วย
เอาแต่เปียกมัน
กล้วยลงไปเลย
แกะเปลือกมันใส่
เออ
แม่สอนแล้วทำไมถึงไม่เอาเม็ดมันเหรอ
เม็ดมันเสียคนกินไปมันสิ
ตำขายโคกละยี่สิบบาทกับกล้วยหน่วยหนึ่งกล้วยหน่วยหนึ่งบักย่อมกะกำหนึ่งประมาณนี้ตำขายแล้วมื้อนี้ตำหลายอยู่ดอกตำกิน
นั่นมันบ่ เป็นยังไงแล้วเสร็จปุ๊บ
เลยแล้ว
โอ้จะเสียเอาเดี๋ยวขึ้นใส่
บักเขือขึ้นฝานยายจะเอาในเด้อค่ะมันติดแน่ว่าเป็นหยังดอกแต่ว่าให้เอาเอาเฉพาะเปลือกมันนี่
มันสิคืนแห้ง
มันสิคืนแห้งเกลือคืนลงไป
แล้วก็ชูรส
ค่ะชูรส
เกลือ
เกลือจักหน่อย
น้ำตาล
น้ำตาลนี่หวานจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่ามักหวานประมาณสองช้อนกล้วยสองหน่วยใส่น้ำตาลสองช้อน
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกไปน้ำ
แล้วก็ใส่น้ำปลา
เทเบิ่งก็ได้
ใส่เยอะไหมแม่
ทัพพีหนึ่งหนึ่งทัพพี
ต่อไปก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาตำไม่ยากหรอกค่ะง่ายๆอย่ากินสมยามกะเว้นนี่ช่วงวันหยุดตำกล้วยกินก็แซ่บไปอีกอย่างเลยโอ้ได้หลายคักเนาะ
เออเอาตัดออกมาเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วซิมเบิ่ง
เนาะ
แซ่บแล้วคิด
เสียบผักก็เลยเสียบเสียบเสียบตักมาอีก
แซ่บบ่
ตักใส่เลย
ตักเลยเนาะ
ตักเลยตักเลยเสียบแล้วพอพอดีเลยมัน
ใส่จานเลย
ไปตำบักหุ่ง
เฮ็ดง่ายค่ะค่ะตำกล้วย
ตำกล้วยกิน โอ้เสียบเสียบ
อู้น่ากิน
อืม
แซ่บบ่บักเขียขึ้นนี่เพิ่มสีสันเนาะเฮ็ดให้งามกับใส่แล้วมันเศร้าเฮ็ดให้ฝาดบ่เขาก็ใส่บักเขียขึ้นเนาะนี่ค่ะได้เต็มจานค่ะคันแม่นขายก็สิได้สี่สิบบาทโคกนี่ค่ะโคกนี่ใส่สองหน่วยตำเทีเดียวสองหน่วยเลยแล้วก็สิใส่ถ้วยใส่ถ้วยโฟมก็ได้กล่องโฟมน้อยๆโคกละยี่สิบบาทใส่ซ้อนถือนั่งกิน เห็นเขาขายหลายงานปากแซงเนาะอยู่ไปบึงพระลานชัยก็ได้ค่ะร้อยเอ็ดก็สิมีตำกล้วย
แม่น
เขาสิถือใส่ตะกร้ามาแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาเฮ็ดกินอยู่สวนของเฮาเลยเฮามีผลผลิตที่เก็บมาจากสวน มีกล้วยหักมุกค่ะ นี่ค่ะ พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลย ไปสิซิม
เอามามา
แม่สอนก่อนเลย
เอ้ ยเอาอีกก็น่าเสียบอ่ะ
อ่ะหนูไม่ชิมเหรอ แม่กินเอง
อืม
หนูยังไม่หิวเท่าไหร่
ป้าตักถือต้อนเมื่อกี้ขึ้นนี่
อืมครับ
เฮ้
อืมใช่ครับ
เป็นไง
มาปงลงปงลง ปงลงกินเถอะ
แม่ กินถูกมะเขือคืนแล้วมันรสชาติยังไง
อืมอร่อยลูก
แซ่บงับออกไปเลยอันนี้กินอย่างเดียว
มาขึ้นมันมันมันพลอยเลยเดี๋ยวขึ้น ตำนี่มันสิพลอย
เอากินมั้ง
อืม
เอา
อืมพลอยดี
สอน
แซ่บ
ปาดแซ่บพอเนอกกล้วยหักหมูบ่ฝาดเลยเนาะ
น่าอร่อย
อืมลองปาก
เนี่ยสอนสดกันฝ้าวคนเนาะ อืมแซ่บ อืม
อร่อย
แซ่บค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามชมค่ะ เดี๋ยวฟาวกินตำกล้วยก่อนมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสิฟาวไปกินตำกล้วย กินอยู่นี่ละ <laughs> กินเลยเฮ้า
ไม่ต้องไปที่ไหน
สิตำอีกยะคก ฟาวกินให้หมดตำอีกคกเนาะ
ต่อ